รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป ไผไผก็ผ่อได้เน้อครับ
ตัวไอ้ผมมาเลยครับ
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 แจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ว่าจะเกิดลมพายุฝนตกหนัก ในเขตพื้นที่ภาคตะวันตกของประเทศ อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาตะนาวศรี ขอแจ้งเตือนให้ประชาชนได้เตรียมตัวอพยพขึ้นที่สูง และแจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือโดยด่วน
ศูนย์สายลมแจ้งข่าว สายลมได้รับการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าจะเกิดพายุที่บริเวณภาคตะวันตกของประเทศ อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม รวมถึงพายุกันโชกอย่างรุนแรง ขอเตือนให้จังหวัดดังต่อไปนี้เตรียมตัวรับมือ